รายการต่อไป Music Request
Music Request.
สวัสดีค่ะ อยู่กับพราวนะคะในรายการ Music Request ค่ะ รายการเพลงสดๆที่คุณ Request เพลงได้ทุกอย่างเลย เป็นไงคะคิดถึงกันหรือเปล่า เราไม่ได้เจอกันนานมากหลายอาทิตย์แน่ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเราจะสามารถติดต่อกันทางไหนได้บ้างนะคะ นี่เลยอย่างแรกค่ะ เอส เอ็ม เอส สี่หกสี่สองแปดแปดแปด ค่ะ หรือว่าจะโทรมา Request นะคะที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก หก ห้า แปด สอง แปด แปด ถึง เก้า ค่ะ Facebook ก็มีค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช จี เอ็ม เอ็ม มิวสิค ค่ะ หรือว่าจะเป็นแอปพลิเคชันนะคะ GMM Channel ค่ะ และสุดท้ายค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม มิวสิค ดอท คอม สแลช ไลฟ์ ค่ะ ตอนนี้ค่ะ คอนเสิร์ต ten Years of Love เนี่ยใกล้เข้ามาแล้ว เราก็เลยอยากจะพูดถึงศิลปิน The Star ค่ะที่คือเป็น topic ของเราเนี่ยตลอดทั้ง week นี้แหละ อยากจะถามว่าคุณตกหลุมรัก The Star คนไหนที่สุดเพราะอะไรค่ะ ถ้าอยากตอบว่าใครเนี่ยนะคะ คือส่ง เอส เอ็ม เอส มาค่ะ พิมพ์ อาร์ คิว ตามด้วยคำตอบ <laughs> ตามด้วยคำตอบแล้วก็เหตุผลว่าเพราะอะไรอย่างเช่นอะหาถ้าเป็นพราวจะ อาร์ คิว ตามด้วยโน้ตเพราะว่าชอบเพลงโน้ตชอบโน้ตอะไรเงี้ย แล้วก็ส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่หกสี่สองแปดแปดแปด ค่ะ ประกาศผู้โชคดีวันศุกร์ที่ สิบสาม นี้ ส่วนของรางวัลนะคะ ใครที่เกิดส่งเข้ามาเนี่ย จะได้เป็นอัลบั้ม ten Years of Love พร้อมโปสเตอร์พร้อมลายเซ็นด้วย โอ้โห ส่งกันเข้ามาเยอะๆเลย ใครใครได้ไปนี่โชคดีมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะเราอยู่ในช่วง Music Request Poll ค่ะ เพลงที่จะเปิดท้ายรายการเนี่ย จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูดีกว่า เป็น Music Request Poll เอ็ม วี ที่คุณอยากดูที่สุดในคืนนี้ค่ะ ไปดูเลย
Music Request.
โอ้โห แต่ละเพลงที่เปิดมาสามเพลงเนี่ยถือว่าเป็นเพลงที่กำลังฮิตมากในตอนนี้ทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเราไปดูกันอีกรอบดีกว่าค่ะว่าเราจะต้องพิมพ์อะไรกับเพลงไหนบ้างนะคะ อ่าเพลงแรกเลยค่ะ พิมพ์ เอ็ม วี หนึ่ง คนแพ้ที่ไม่มีน้ำตาของพี่เบิร์ดธงชัยค่ะ พิมพ์ เอ็ม วี สอง กาลเวลาของกันนภัทรแล้วก็พิมพ์ เอ็ม วี สาม เธอจากค็อกเทลค่ะ โหวตเข้ามาผ่านทาง Facebook และ เอส เอ็ม เอส นะคะ แล้วก็มาลุ้นกันค่ะว่า เอ็ม วี ไหนเนี่ยจะได้เปิดในค่ำคืนนี้ค่ะ ต่อไปนี้เรามาฟังเพลงกันดีกว่า เพลงแรกที่ได้เปิดในวันนี้ค่ะ คือเพลงไม่เอาไหนจากมูซูค่ะ มาฟังกันเลย
ช่วง Music Game สนับสนุนโดย ฟิล์มกันรอยโฟกัส ทัชแล้วใช่ โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต
ช่วง Music Game ค่ะสนับสนุนโดยฟิล์มกันรอยโฟกัสชัดแล้วใช่โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตค่ะ ช่วง Music Game วันนี้เนี่ยนะคะเป็นเกมทายซิภาพนี้มาจาก เอ็ม วี ไหนค่ะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูรูปกันเลยดีกว่า โอ้โห รูปแว่นอะไรเนี่ย ทายกันเลยดีกว่าค่ะว่าภาพนี้มาจาก เอ็ม วี ไหน ใน Facebook ค่ะใน Facebook ทายเข้ามาเลยเยอะๆเลยตอนนี้เลย ไหน เอ็ม วี คุณนิวคนดี เอ็ม วี เพลงความรักสวยงามเสมอของแกงส้ม คุณรถรักษาความสวยงามถูกเสมอ คุณมิ้นความสวยงามถูกเสมอ พิมพ์ความรักสวยงามเสมอของแกงส้มแกงส้มความรักสวยงามเสมอ หูรู้ได้ไงอ่ะ จริงหรือเปล่าอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะดูผิดดูใหม่ อุ้ยแต่อุ้ยทุกคนบอกว่าความรักสวยงามเสมออ่ะ จริงปะเนี่ยทุกคนแฟนมากๆโอเคค่ะโอเคขอบคุณมากค่ะ โอ้โห ทุกคนตอบว่าเพลงความรักสวยงามเสมอของแกงส้มถูกหรือเปล่าอันนี้ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยดีกว่าค่ะช่วงนี้ขอขอบคุณช่วงนี้ Music Game ขอขอบคุณฟิล์มกันรอยโฟกัสค่ะ touch แล้วใช่โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตค่ะไปดูกันดีกว่าว่าจะตอบถูกกันหรือเปล่าไปดูเลยค่ะ
สนับสนุนโดย ฟิล์มกันรอยโฟกัส ชัดแล้วใช่ โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต โทรมาสิ สนับสนุนโดย หนุกหนุกไว้วัยรุ่น สี่ step สิวสต็อป ทาล้างเช็ดแต้ม หยุดเรื่องสิวให้หน้าใส ดรสมชายแอคเน่
ช่วงโทรมาสิสนับสนุนโดยหนุกหนุกไว้วัยรุ่นสี่ step สี่ step สิวสต็อปทาล้างเช็ดแต้มหยุดเรื่องสิวให้หน้าใสดรสมชัยแอคเน่ค่ะดรสมชัยแอคเน่ วี เจ Talent Freshie Contest นะคะกิจกรรมที่ทางดรสมชัยแอคเน่เนี่ยได้ร่วมกับทางช่องของ GMM Music ของเราค้นหาวัยรุ่นหน้าใสค่ะมาถ่ายแบบถ่ายหนังโฆษณาให้กับดรสมชัยแอคเน่นะคะแล้วก็ยังได้เป็น วี เจ ของช่อง GMM Music ด้วยนะพร้อมได้รับทุนการศึกษาอีกต่างหากค่ะวิธีการส่งใบสมัครนะคะมีสี่ step ง่ายๆเลยค่ะ step step ที่หนึ่งนะคะต้องเป็นวัยรุ่นหน้าใสชายหญิงอายุ สิบห้าถึงยี่สิบสาม ปีค่ะ step ที่สองเนี่ยถ่ายภาพตัวเองที่คิดว่า fresh สุดๆคู่กับผลิตภัณฑ์ดรสมชายแอคเน่ค่ะส่วน step ที่สามเนี่ยนะกรอกรายละเอียดและส่งรูปถ่ายมาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม มิวสิค ดอท คอม สแลช วี เจ ทาเลนต์ ค่ะ step สุดท้ายค่ะติดตามผลผู้เข้ารอบได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช จี เอ็ม เอ็ม มิวสิค หรือ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ดรสมชัยสกินคลินิกค่ะหมดเขตรับสมัคร ยี่สิบ มิถุนายนนี้แล้วนะโหเร็วมากใกล้แล้วค่ะรีบสมัครเข้ามาเยอะๆเลย โอเคมาตอนนี้เรามารับสาย phone in กันดีกว่าสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับพี่พราว
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
เอ็มครับ
น้องเอ็มโทรมาจากที่ไหนเนี่ย
ขอนแก่นครับ
โอ้โห อายุเท่าไหร่
สิบสิบแปดแล้วครับ
โอ้สิบแปดแล้วเหรอ กำลังจะสอบแล้วสิคะ ใช่ไหม
ใช่ครับผม
รอติดยังติดยัง
อ๋อ ยังครับผม
อ๋อ รอสอบ admission เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อุ้ยขอให้โชคดีค่ะ
ครับ เออ พี่พราวครับ
ค่ะ
จำผมได้หรือเปล่าเมื่อสองปีที่แล้วอ่ะผมไปรอพวกพี่เล่นคอนเสิร์ตอยู่ขอนแก่นน่ะ
ที่ไปที่ไปรอที่ที่ไปรอที่คอนโดที่มันไม่มีแบบที่มันฝนตกใช่ปะ
ใช่ตอนฝนตกอ่ะ
จำได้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  สบายดีนะ
ใช่สบายดีครับผมพี่พราวล่ะ
สบายดีค่ะ สบายดี
ครับผมคิดถึงมากเลยเนี่ย
เหมือนกันเหมือนกันดีใจจัง เอ้ยถ้ามีโอกาสจะแวะไปขอนแก่นอีกนะคะ
<laughs> ครับผม โอเคครับผมจะรอนะครับ
ค่ะขอบคุณมาก มาเรามาพูดถึง topic กันเลยดีกว่า ถามค่ะว่าคุณตกหลุมรักเดอะสตาร์คนไหนที่สุดเพราะอะไรคะ
ครับ
น้องเอ็มชอบใครที่สุด
เอา เอาเป็นไอดอลของผมแล้วกันพี่แกงส้มครับ
ค่ะ โอ้พี่แกงส้มเพิ่งเปิดเพลงไปเมื่อกี้เลย
ใช่ครับ
เออทำไมทำไมถึงชอบ
คือพี่เขาเต้นเก่งมากแล้ว
อืม
ร้องเพลงร้องเพลงเก่งมากแล้วก็แต่งตัวได้ดีมากแล้วก็เลยอยากแต่งตัวตามประมาณเนี้ย
เออ ใช่ไหมเอ้ยเขาก็ชอบพี่เขาเก่งมากจริงแล้วเขาก็น่ารักมากด้วย มาเรามาถึง request ดีกว่าค่ะอยากฟังเพลงอะไรดีคะ
เอออยากฟังเพลงดามชาติของบอดี้สแลมครับ
อืม โอเคเลย มาถึงตอนตอนนี้ละให้ request พี่พราว อยาก request อะไร เอาแบบน่ารัก เอาแบบ เอาเอาไม่น่าเกลียดมากนะ ให้ที่เขาทำได้
ครับผม
อะไรดี
ไม่ได้ไม่ได้เห็นพี่พาวร้องเพลงนานแล้วอยากจะเห็นพี่พาวร้องเพลงเจ็บแค่ไหนก็ยังรักอยู่ครับ
อืม ได้ค่ะได้ แต่อย่างนั้นพี่ไม่ไม่ไม่มั่นใจเนื้อขอดูเนื้อด้วยนะ ได้ไหม
ได้ครับผม
นะนะขอดูเนื้อนะ นี่เราเตรียมมาแล้ว <laughs> โอเคหนึ่งสองสาม เจ็บที่รักแต่ไม่อาจให้เธอรู้ เจ็บที่ฉันต้องปิดบังซ่อนอยู่ ทุกวันต้องทำให้ดูว่าฉันไม่เป็นอะไร เจ็บแค่ไหนก็ไม่อาจให้เธอรู้ เจ็บแค่ไหนก็ยังรักอยู่ ห้ามใจ อย่างไรไม่รู้ให้ฉัน หยุดคิดเรื่องเธอสักที ขอบคุณค่ะ
ร้องเพราะมากเลยครับ
ได้ไหม เหรอ ขอบคุณมาก ไม่ได้ร้องนานแล้วแหละ
ครับผม
คิดถึงโอลิฟไหมคะ
คิดถึงมากอยากให้ออกเพลงใหม่เร็วๆนี่
ใช่ไหมเราต้องบอกผู้ใหญ่เนอะเราก็อยากเราคิดถึงโอลิฟเหมือนกัน
ใช่ครับผม
<laughs> โอเค ขอบคุณมากเลย เดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันนะคะ ธรรมชาติธรรมชาติจากบอดี้สแลมค่ะ ขอบคุณมากนะน้องแอม
ครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ มาเลยไปถึงอีกสายดีกว่า ฮะอ๋อเอาไปฟังเพลงก่อนเหรอ อ๋อโอเค โอเค งั้นไปฟังเพลงก่อนค่ะ ขอโทษ ธรรมชาติจากบอดี้สแลมค่ะ ไปเลย แล้วช่วงหน้ามารับ
เคยแพ้และต้องเจ็บปวดมีรอยความผิดหวังและคราบน้ำตา
จบไปแล้วค่ะกับเพลงนานาชาติของ Body Slam นะคะ ที่น้องเอ็มได้ขอไว้ มาเรามารับสายต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
น้องปลาค่ะ
น้อง น้องปลา
ปลางค่ะ
กวาง อ่ะปลา
ค่ะ
น้องอีกรอบค่ะอีกรอบ
ค่ะ
น้องปลาอ่ะโอเค อายุเท่าไหร่คะอายุเท่าไหร่
สิบห้าปีค่ะ
สิบห้าปีเหรอแล้วมาจากไหนชมจากที่ไหนคะ
อุดรธานีค่ะ
อืมอุดรธานีอุ้ยอุดรธานีโอลิฟก็เคยไปนะ อ่ะ
ค่ะ
โอเค โอเค มาเรามาถามถึง topic เลยดีกว่าค่ะ คุณตกหลุมรักเดอะสตาร์คนไหนที่สุดเพราะอะไรคะ
ชอบแก๊งอสรพิษบ้านเดอะสตาร์หก
อ๋อ อ๋อ แก๊งสอนพิษมีใครบ้าง มีใครบ้าง
มีพี่โตโน่พี่ฤทธิ์แล้วก็พี่กันนภัสค่ะ
ใช่ใช่เพราะอะไรคะ เพราะอะไร
เพราะว่าพี่เขาเป็นคนที่เฮฮามากพี่ฤทธิ์ก็เป็นไอดอลเรื่องการของความอดทนนะคะที่เขาทั้งทำงานทั้งเรียน
ใช่ เออ
พี่กันนี่ก็จะแสดงละครได้ดีพี่โตโน่หนูก็ชอบมุกของพี่เขานะคะ
โอ้โห ข้อมูลแน่นมากค่ะก็ชอบเหมือนกันเขาแบบตลกทุกคนเลยเวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยฮาตลอดเนาะใช่ไหม
ค่ะ
มาเรามาให้ request เพลงดีกว่าค่ะ อยากฟังเออวันนี้อยากดู เอ็ม วี อะไรคะ
สถานีต่อไปค่ะ
สถานีต่อไปของอพาร์ตเมนต์คุณป้าใช่ไหม
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเปิดให้เลยค่ะ อาถึงตาพี่พาวแล้วอยากให้พี่พาวทำอะไร request อะไรเอ่ย
อยากเห็นพี่ปาวเต้นเพลงแฟนน่ารักค่ะ
แฟนน่ารักเหรอ อุ๊ย ได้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  เหรอ แฟนน่ารักก็ได้ ไม่เป็นไรมางั้นงั้นถ้าถ้าน้องปลาช่วยร้องได้เปล่า
ได้ค่ะ
อ่าช่วยกันร้องนะ ร้องเป็นนะ อยู่ที่บ้านเต้นด้วยนะ
ค่ะ
พร้อมนะหนึ่งสองสามก็มีแฟนน่า
แฟนน่ารัก
รัก ก็มีแฟนน่ารัก คนนี้นี่ละนี่ละที่เข้ามายึด
มายึด
หัวใจอยากเป็นแฟนคน
คน
นี้ไม่อยากเป็นแฟนคนไหน คนนี้นี่ไงนี่ไงที่เข้ามาทำให้ใจละลายเย้ เย้ขอบคุณมากเลยค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวหลังจากนี้นะ เปิดเพลงให้แน่นอนค่ะ ขอบคุณมากเลยนะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ช่วงโทรมาสิค่ะ ขอขอบคุณ หนุกหนุกไว้วัยรุ่นสี่สเต็ปสิวสต็อปทาล้างเช็ดแต้มหยุดเรื่องสิวให้หน้าใสดรสมชัยแอกเน่ค่ะ ตอนนี้ค่ะเราไปดูกันเลยดีกว่ากับเพลงนี้สถานีต่อไปจากอพาร์ตเมนต์คุณป้าค่ะ
สนับสนุนโดย หนุกหนุกไว้วัยรุ่น สี่สเต็ปสิวสต็อป ทาล้างเช็ดแต้ม หยุดเรื่องสิวให้หน้าใส ดรสมชายแอคเน่
เธอฟังแต่เหมือนว่าเธอไม่เคยได้ยิน บอกได้ไหมฉันทำไง ต้องพยายามสักเท่าไรเธอถึงจะเห็นและถึงจะเข้าใจ
เพลงที่จบไปเมื่อกี้นะคะ เพลงมองแต่ไม่เห็นฟังแต่ไม่ได้ยินจากสรันแอนนิ่งค่ะ นี่ topic ประจำสัปดาห์ของเราเนี่ยเกี่ยวกับ The Star ค่ะ ถ้าเกิดใครเนี่ยอยากได้ของรางวัลเนี่ยนะรีบส่งคำตอบเข้ามาเยอะๆเลยค่ะ ว่าเราชอบศิลปินคนไหนเพราะอะไร ส่งมาเยอะๆนะยิ่งเยอะยิ่งมีโอกาสได้รางวัลค่ะนะแล้วเรามาดูเลยดีกว่า The Star ในในอัลบั้มนี้เนี่ยโห ten Years of Love ถือว่ารวบรวม The Star เยอะไว้มากๆ ซึ่งมันจะมีเพลงเยอะมากใช่ไหมที่แต่ละคนร้องแล้วพอพอมั่นใจเลยว่าถ้าเราแบบอาจจะได้ยินมาแล้วเราข้อมูลไม่แน่ใจว่าเอ้ยชื่อเพลงอะไรศิลปินไหนร้องเนี่ยเราสามารถดาวน์โหลดด้วยง่าย ๆเลยค่ะ ด้วยมีเขาเรียกเขาเรียกว่ามีบริการพิเศษก็คือ ดอกจันหนึ่งสองสามหนึ่ง easy load ค่ะ โหลดเพลงง่ายๆในเบอร์เดียวเลยก็คือแค่เรากดดอกจันหนึ่งสองสามหนึ่งเนี่ยนะแล้วก็โทรออก แล้วเราไม่รู้ชื่อศิลปินเราก็สามารถบอกเขาได้เลยว่าเออเนี่ยเพลงนี้ศิลปินใครร้องสามารถโหลดได้ไง ก็โหลดได้เลย อย่าลืมนะ เพลง อย่าลืมนะคะบริการนี้เนี่ยโหลดได้ง่ายๆในเบอร์เดียวค่ะ ดอกจันหนึ่งสองสามหนึ่ง easy load ง่ายทันใจคุณค่ะ มา กีตาร์ที่เห็นอยู่ข้างๆนี้ค่ะ โหพิเศษมากๆ เราจะมาแจกกันค่ะ เพราะว่าจะครบรอบ สอง ปีของช่อง GMM Music ของเรา ยิ่งดูยิ่งได้ค่ะ ถ้าใครอยากได้นี้เนี่ยเราไปดูเลยดีกว่าว่าต้องทำแบบไหนค่ะ
ยิ่งดูยิ่งได้
นี่เลยค่ะกิจกรรมของเรานะคะ แค่ส่ง เอส เอ็ม เอส พิมพ์ สอง จี เว้นวรรคตามด้วยคำตอบมาที่ สี่หกสี่สองแปดแปดแปด ค่ะ แล้วก็มารอลุ้นผลกันนะว่าใครที่ได้กีตาร์ตัวนี้นะคะ ในวันที่ สิบหก นี้ก็คือวันจันทร์หน้านี้แล้วค่ะ ในรายการ Live at G นะคะ มาเรามาดูข้อความจาก Facebook กันเลยดีกว่าค่ะว่าเขาตอบอะไรกันมาบ้าง นี่ พี่กันนภัส คุณพามรินค่ะ พันวิราพี่กันนภัสเพราะไม่เคยเปลี่ยนไปหนูก็รักพี่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง คุณวรากรรถคำพลเพราะพี่กันค่ะเพราะเสียงเพราะ คุณร่มแก้วคนนี้แต่เพราะอะไรนะหรอมันมันไม่สำคัญหรอกนี่โหเป็นภาพพี่กันเลย มาต่อไปดีกว่าต่อไปดีกว่า คุณจิราภาค่ะ คุณพี่ตั้มวราวุธโอ้โหเพราะว่าเสียงร้องมีเสน่ห์เท่น่ารักความเป็นธรรมชาติ โอ้โหรักมากจริง คุณสุนันทาตั้มวราวุธค่ะโอ้ยตั้มวราวุธก็เยอะเหมือนกันนะ คุณจันเจ้าก็ตั้มวราวุธนี่มีนี่ภารดาพี่ฤทธิ์เดอะสตาร์หกเพราะพี่ฤทธิ์เป็นคนเก่งในทุกด้าน โอ้โห คือรักมากจริงเราเชื่อแล้วพิมพ์มาขนาดนี้ อ่าเยอะแยะเต็มไปหมดพี่กันพี่บี้ค่ะ เพราะว่าพี่บี้เป็นคนที่มีมารยาทน่ารักนิสัยดีครบมากผู้ชายคนนี้เอ้ยเราเห็นด้วยเห็นด้วย พี่กันนภัทรคุณมีนาค่ะ เพราะว่าเพราะอะไรไม่รู้แค่ว่าได้เห็นพี่กันก็ดีใจ คุณสิริลักษณ์พี่บี้และพี่กัน เพราะว่าเห็นสองคนนี้ที่ไรเนี่ยมีความสุขมาก นี่คนนี้พี่กันอ่ะพี่กันพี่แก้ม ทั้งสองคนเป็นไอดอลของหนูค่ะ น้องมุกน้องมุกครบรถอ๋อน้องมุกล่าสุดใช่ไหม น้องมุกเก่งน่ารักเสียงดีมากน้องมุกค่ะนางมีเสน่ห์นางเลิศโอ้ยบรรยายไม่ถูกน้องมุกน้องมุกนางแซ่บนดแอปเปิ้ลนี่เป็นคู่จิ้นเลยเราชอบมาก ไม่มีเหตุผลถึงไม่อาจบรรยายได้พี่นดเพราะมีความตั้งใจในการทำงานอย่างมากทำตัวเองเฮ้ยนดเขาทำเพลงเองด้วยนะเก่งมากๆพี่กันนภัสหล่อน่ารักนิสัยดีพี่กันพี่กัน พี่แกงส้มไอดอลของผมโอ้โหพี่ฮันแกงส้มด้วยโอ้โหคู่จิ้นนี้โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะเยอะแยะมากมายเลย มา เดี๋ยวเราต่อไปเรามาดู เอ็ม วี กันเลยดีกว่าค่ะกับเพลงนี้ยำมาเยอะจากเฉดค่ะ
เตือน เอ็ม วี นี้มีเนื้อหาล่อแหลมโปรดใช้ความระมัดระวังในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีผู้เป็นโรคหัวใจ
นั่นคือสิ่งที่ฟ้านั้นตั้งใจ
Music Request
เมื่อเธอกลับไป ไม่ว่าจะทำอะไร Miss you you die And everything I do miss you you die
สนับสนุนโดยควิกแสบรสต้มยำกุ้ง จัดจ้านถึงใจ
ช่วงนี้ค่ะสนับสนุนโดยควิกแสบรสต้มยำกุ้งจัดจ้านถึงใจค่ะมาเกมนี้ค่ะคือเกมเปิดแล้วต้องจำค่ะเรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามีแผ่นป้ายอะไรบ้างค่ะ อ่ะอ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเรียกสายก่อน สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อฝนค่ะ
อายุเท่าไหร่เอ่ย
สิบเก้าค่ะ
สิบเก้าแล้วนะมาแล้วถามสโลแกนดีกว่าค่ะสโลแกนชื่ออะไรเอ่ย
พริกแสบแสบเข้าเส้นค่ะ
โอเคค่ะถูกต้องเลยมาตอนนี้เรามาดูป้ายดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ Quick แสบหนึ่งค่ะ พี เอ็ม พี Quick แสบสอง Seal Quick แสบสามปนัดดาแอนโอ๊คค่ะ Quick แสบสี่ ค็อกเทล อ่าดูข้างล่างมาดีกว่าชื่อเพลงนะคะ Quick แสบห้ารักเธอทั้งชีวิตค่ะ Quick แสบหก ชักช้า Quick แสบเจ็ด เธอค่ะ Quick แสบแปด นี่เวลาของเรา เป็นไงคะ เรามีเวลาให้สามสิบวินาทีนะคะในการจำชื่อเพลงและชื่อศิลปินพร้อมไหม
ค่ะ
มาเริ่มเลยค่ะ
หนึ่ง
จำก่อนจำก่อนจำก่อน
อ๋อค่ะ
จำก่อนสามสิบวิสิบแปดแล้วสิบเจ็ดสิบหกสิบห้า สิบสี่สิบสามสิบสอง ใกล้หมดแล้วจำได้ไหม
ได้ได้ค่ะ
เร็ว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  โอเคหมดเวลาแล้วค่ะ พร้อมไหมคะ
พร้อพร้อมค่ะ
นะรอแป๊บนึงเดี๋ยวรอปิดป้ายก่อน เรายังไม่พร้อมนะความเรายังไม่พร้อมนะ โอเค มาเราเริ่มกันเลยดีกว่าพร้อมไหมพร้อมแล้วนะ
ค่ะ
มาค่ะควิกแสบหนึ่งค่ะ
เอ่อคู่หกอะค่ะ
ควิกแสบหนึ่ง คู่ไหนนะ
หก
หก ถูกไหมถูกต้อง ควิกแสบสองค่ะ
เอ่อห้าค่ะ
คู่ห้า ใช่ไหมเย้ควิกแสบสาม
อีกแสกสามเอ่อแปดค่ะ
คู่อะไร คู่แปด เอ้ยควิกแสบสี่ค่ะ ไม่ต้องเลือกเนาะ
สี่
เจ็ดโอ้โห
เจ็ด
อุ้ยถูกต้องทุกอันเลย เก่งมากเย้รับรางวัลไปเลยค่ะ gift set จากควิกแสบนะแล้ววันนี้มี มีรางวัลพิเศษด้วยคือเป็นที่เก็บสายโทรศัพท์ค่ะ มาแล้วคือเราจะให้ request หนึ่งเพลงค่ะอยาก request เพลงอะไรคะ
ทำเพราะรักค่ะของปนัดดา
ทำเพราะรักของปนัดดาเรืองวุฒินะโอเคเลยขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย นะขอขอบคุณค่ะอีกหนึ่งบทเรียนเจ็บแสบที่ไม่เคยจำควิกแสบรสต้มยำกุ้งจัดจ้านถึงใจค่ะตอนนี้เราไปฟังเพลงที่น้องขอมาดีกว่าค่ะ ทำเพราะรักจากปนัดดาเรืองวุฒิค่ะ
สนับสนุนโดยควิกแสบรสต้มยำกุ้ง จัดจ้านถึงใจ
Music Request.
เค เค Box Application ประสบการณ์ใหม่ของการฟังเพลงจาก เอ ไอ เอส Music Store
เค เค Box ค่ะคือแอปพลิเคชันนะคะสำหรับการฟังเพลงที่มีเพลงจากศิลปินทั่วโลกเลยให้เลือกกันมากกว่า สิบ ล้านกว่าเพลงค่ะมีทั้งเพลงไทยนะแล้วก็เพลงสากลเลยค่ะสามารถฟังผ่านได้สามทาง สามจี อินเทอร์เน็ตหรือว่า Wi-Fi ได้เลยค่ะ ทำให้นะเราไม่ต้องเปลืองไม่ต้องเปลืองพื้นที่ในโทรศัพท์ค่ะแล้วก็เราสามารถสมมติเราไปที่ที่มันไม่มีอินเทอร์เน็ตใช่ไหมเราก็สามารถโหลดเพลงนั้นเก็บไว้ในโทรศัพท์เอาไปฟังต่อได้ค่ะหรือว่าเราจะชอบแล้วก็แชร์ให้เพื่อนหรือว่าจะแชทกับศิลปินที่เราที่แบบที่กำลัง on อยู่ตอนนั้นก็ได้โอ้โหมันดีมากค่ะแล้วก็สิทธิพิเศษนะสำหรับลูกค้า เอ ไอ เอส พบสิทธิพิเศษจาก เค เค Box ค่ะด้วยรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยกดดอกจันแปดแปดแปดแล้วก็โทรออกค่ะหรือว่าไปที่ เอ ไอ เอส Shop ทุกสาขาเลยค่ะ ตอนนี้ค่ะเรามาอ่านนี่ดีกว่า เอส เอ็ม เอส ส่งเข้ามาเยอะมากเรามาดูดีกว่าว่าเขาจะขอเพลงอะไรกันบ้าง นี่ ขอเพลงความรักสวยงามเสมอค่ะเปิดแล้วนะขอเพลงความรักสวยงามเสมอของพี่แกงส้มหูของพี่แกงส้มเยอะมาก อยากให้ ไหนไหนไหนมีอะไรอีก มีจิมเอ็มเพลงเงียบทำไม ขอเพลงนะเงียบทำไม เพลงเหงาเหมือนกันหรือเปล่าจากต้องวันโทชัย ขอเพลงความรักสวยงามเสมอค่ะเปิดไปแล้ว ขอเพลงเหงาเหมือนกันหรือเปล่า โห โอเค ตอนนี้นะคะ ทุกคนเองสามารถโหวตเข้ามาได้นะ เพราะว่าช่วงสุดท้ายของเราเนี่ย กำลังจะถึงแล้ว แต่ว่ายังไม่หมดสามารถโหวตได้อีกว่าเราจะได้ฟังเพลงอะไรกันเนี่ยตอนในนี้ก็มีในมีในนี้ก็มีโหวตเข้ามานะ แต่ว่าเราต้องโหวตใน Facebook เท่านั้นค่ะ อ่า ตอนนี้ค่ะเราไปฟังเพลงนี้กันดีกว่ายิ่งคุยยิ่งเหงาจากนัทศักดาทรค่ะ
อ่อนล้า ได้แต่เพียงอ้างว่าไม่มีเวลา
ช่วงสุดท้ายจริงๆแล้วค่ะ เรามาย้ำกันอีกรอบดีกว่า เพราะว่านี่เลย ซี ดี The Star สิบพร้อมโปสเตอร์พร้อมลายเซ็นค่ะ ถ้าเกิดคุณอยากได้นะรีบส่งมาเลยค่ะว่าเราชอบใครเพราะอะไรใน The Star นะคะ ส่ง เอส เอส มากันเยอะๆ ยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์ลุ้นมากเลยค่ะ ส่วนนี้ครบรอบ สอง ปีของ GMM Music ค่ะ ถ้าเกิดใครอยากได้กีตาร์ก็ส่ง เอส เอ็ม เอส มาเหมือนกันทำยังไงเนี่ยก็ก็น่าจะรู้แล้วนะเพราะเราบอกไปแล้วอ่าโอเค ค่ะสรุปมาสรุปโพลดีกว่าค่ะว่าวันนี้เนี่ยเราจะได้ดู เอ็ม วี อะไรส่งท้าย อ่า และ เอ็ม วี ที่ได้นะคะคือ เอ็ม วี สามนั่นเองคือเพลงเธอจากค็อกเทลค่ะ เย้ ดีใจจังพรุ่งนี้ค่ะพบกับพี่แอมเดอะสตาร์นะ แล้วก็ขอขอบคุณฟิล์มกันรอยโฟกัสทัชแล้วใช่โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตค่ะ ขอขอบคุณหนุกหนุกไว้วัยรุ่นสี่สเต็ปสิวสต็อปทาล้างเช็ดแต้มหยุดเรื่องสิวให้หน้าใสดรสมชัยแอกเน่ค่ะ ขอบคุณควิกแสบแสบเข้าเส้น ขอบคุณกล่อง จี เอ็ม เอ็ม แซด กล่องแห่งความสุขครบเครื่องเรื่องบันเทิงโทร หนึ่งหกสองเก้า ค่ะ ขอขอบคุณดอกจันหนึ่งสองสามหนึ่ง Easy Load โหลดง่ายทันใจคุณค่ะ ขอขอบคุณ iPad จากร้าน iBeat จามจุรีสแควร์นะคะ แล้วก็ติดตามจิมติดตามรายการ Music Request ค่ะ รายการขอเพลงสดๆ ที่คุณ Request ได้ทุกอย่าง ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะสองทุ่มถึงสี่ทุ่มค่ะ ทางช่อง GMM Music นี้เลยค่ะ ตอนนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะ ก็ขอขอขอบคุณที่ติดตามกันนะ ก็เจออีกเจอพราวทีอีกอาทิตย์หน้าๆเลย ท้ายท้ายเดือนท้ายเดือน ก็ถ้าเกิดคิดถึงกันก็ก็เจอกันค่ะ <laughs> โอเค ขอบคุณมากเลยค่ะ เจอกันค่ะสวัสดีค่ะ